สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BaoMai NaNon พี่น้อง มื้อนี้บ่าวไหม มาเอาหินพี่น้อง มาเอามักหิน เด้อพี่น้อง เอามักหินไปเทเทเสา
คอยคอยว่าสารบ่ผ่าน
เสาสายไฟพี่น้อง
ในตู้นี่เห็นบ่ผ่านนะ
กับบ่าวเล็ก
เดี๋ยวใช้ไฟบ่ผ่าน
กับพ่อน้องกอนพี่น้องนี่
ครับสบายดีสบายดีพี่น้อง
อืม นี่บ่าวเล็กพี่น้อง
พี่น้อง
อืม
กำลังค้นหินอยู่พี่น้องหินบรรเทาลายพี่น้องกวดเอาไปเลยแล้วพี่น้อง
ยากสิ
<laughs> บ่ต้องยากซื้อเนาะ
อันนี้ก็น้องพี่น้องผู้ที่เฮ็ดเฮือนใหม่
เออ
ผู้ที่ว่างบบ่หลายเนาะว่าซั่นเนาะ
ให้ บ่
บ่แม่นหยัง
งบงบบ่หลาย
แม่พี่น้องบ่แม่นหยังดอกงบงบของเฮาบ่หลายเนาะ
อ่า
ก็เลยว่า เอาบ่บ่จำเป็นต้องซื้อนะเอาบักหินแห่นี่ก็ได้พี่น้อง
ถ้ามีเงินบ่ต้องจำเป็นมาเฮ็ดแบบ
มาเฮ็ดแนวนี้เออ
อ่า
อันนี้เฮาจำเป็นนะ
เฮาจำเป็นเฮาวิ่ง
งบประมาณถ้ามันบ่หลาย
งบประมาณเฮาบ่พอนะพี่น้อง ก็เลยว่าเอาบักหินแห่นี่ไปเฮ็ดแทนเอาบักหินน่ะก็ได้พี่น้องว่าเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปก่อเฮือนเนาะ ถ้าเฮาไปก่อเฮือนน่ะแม่นแท้อะพี่น้อง บ่ไม้ก็แนะนำให้เอาบักหินนั่นหินของพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย หินนี่มันก็ทนทานบ่ทนทานไปเนาะหินของมันจะทนทานกว่านี้นะพี่น้อง
ก็ยังเป็นห้องหินบดอยู่หินของ
ก็ยังเป็นรองหินหินกาวเนาะ หินบดหินกาวนะพี่น้องตาบดหินกาวแห้งคักตัวนั้นนะแข็งแห้งดีพี่น้องเอ้ย แต่ราคามันก็จะแพงขึ้นเนาะ หินแห่นี่ก็ ก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งพี่น้อง ว่าเราสิไปใส่เสาไฟซื่อๆเนาะ ว่าเราบ่ได้ ก่อได้หยังนะพี่น้อง ตอนนี้พ่อน้องกร กับบ่เล็กเพิ่นก็ กำลังส่วนหินส่วนดินอยู่พี่น้อง ก็ใส่รถอันนี้เขาเอิ้นว่าหยังวะรถเข็นเนาะ
เราเห็น
ล้อเข็นบ่ ล้อเข็น
ล่อผสมปูนกับล่อเขาไว้ผสมปูนกับแม่น
แล้วก็เฮาได้ขับรถรถไถนาเนาะพี่น้องรถอีแต๊กมาเนาะอยู่ทางพุ่น นี่ก็บรรยากาศอยู่ป่าพี่น้อง อยู่ป่าป่า อยู่ป่าไปละมาเฮามาเอาอยู่ป่าไปละ แต่ว่าบ่แม่นดินของเฮาดอก ดินของเขาเจ้า เอาบักหินเขาเจ้าก็คือสิบ่ให้ว่าดอกเนาะพี่น้อง คันคันให้อีหลีก็บ่ไม้ก็สิไปเอามาคืน <laughs> พอน้องกอนมันจิวะ เอามาคืนแต่ว่าเนาะ ที่เขาจะได้กับทุบเอาอยู่เสาปูนหมดแล้ว
ได้แล้วนี่
เดี๋ยวไปฮอดเสาไฟเดี๋ยวประมาณสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องตอนนี้เรายัง กลอยู่เลยพี่น้อง
กดติดตามตอนต่อไปพี่น้อง
ตอนตอนตอนนี้บ่าวพ่อน้องกอนกำลังสิดึงไปยกไปผู้เดียวสิยกไปได้อยู่ป่ะ พูนพูนโอ้ยน้องแห้งแห้งแห้งอีหลีพี่น้องอ๋ออ๋อโถ่ <laughs> เอาเนาะบ่ไม้บ่ไม้ขออนุญาตช่วยเพิ่นหน่อยพี่น้อง อันเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังขึ้นเสาอยู่พี่น้อง พ่อน้องกอนกำลังขึ้นเสาพี่น้อง อยู่เทิงหมู่พี่น้อง เสากับเสาเหล็กเพิ่นปีนขึ้นได้แล้วโลดได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปีนขึ้นรถได้พี่น้อง พูนอันนี้เพิ่นใส่สายจ้องเนาะ สายจ้องเฮาก็คือเอาน้ำหมักจับเฮ็ดเลยพี่น้อง
สำหรับผู้งบน้อย
สำหรับคนงบหน่อยเนาะหรือว่ามันก็ดีอีกอย่างไหน เพราะว่างัวบ่กล้าสีเด้ งัวบ่กล้าสีบ่กล้าถู เพราะว่าย่านมันนั่นอ่า
ลงมาประมาณ
ยาม
ลงมาประมาณได้สี่เมตรก็ได้กินพี่น้อง
<laughs> เด้พี่น้องเขาลงมาเลย เฮาใส่น้ำหมักจับนี่ก็ดีอย่างเนาะเพราะว่า งัวบ่สีนะถ้างัวสีแล้วมันสิเจ็บเนาะว่ามันเป็นน้ำเป็นน้ำไว้อยู่ <laughs> นี่
อันนี้สร้างเหล็กพี่น้อง
อืมสร้างเล็กบ่แม่นคนอย่าง
บ่แม่นสร้างเฮ็ดน้ำเหล็กนะสร้างไผ
อืม
ไปไทยครับบ่แม่นความหมายว่าสร้างน้อยนะ สร้างใหญ่
แต่ว่าได้กินยังวะ ระเบิด
อ่ะไปไว้นะ
เอาแล้ว
ยังก็เหม็นขี้หมู
เดี๋ยวเพิ่มในน้ำจะได้กันเอาไว้เลย เนาะซับนะก่อน
เอาไปกินกายซอยนั่นนึง
นี่เลย
เด้สำเจ้าในมือเจ้าน่ะก็ได้แล้ว ได้บ่เพราะว่ามันคาต้นไม้นี่เด้ นี่เพิ่นกำลังเค็งทรายนะพี่น้อง
มันขณะ มันมาทางผีไรกลัวเลย
อืม
ดีแล้ววะมาไหนวะ
ตอนนี้เขากำลังผสมปูนนะพี่น้อง พ่อน้องกอนกับบ่าวเล็ก พ่อน้องกอนกับพ่อน้องเอียงแหละบ่จัก <laughs> กับบ่าวเล็กนี่แหละ กำลังสมปูนอยู่พี่น้องนี่ ใส่หินไปนี่แล้วนี่ ใส่หินแท้แล้วได้
มาอีกวะ
งบประมาณบ่ถึงบ่พอ ก็เลยว่าใส่งบเออ
มามา มาอีกหน่อยหนึ่งวะ
มักหินแห่เอานะพี่น้อง
อืม
อ่าต้องต้องที่ไร
บุยฮะ
โอ้ตัว
เบิดเลยนะเบิดเลยตัวยังยังอยู่เนาะ
ยัง
ยังยังอยู่
เนี่ยผมพอนังกรเรากำลังสิเทอันนี้ใส่พี่น้องเทนี่ใส่แล้วเราก็จะได้ค้นค้นค้นตีนี่ตี
พี่หิวน้ำแน่อยากกินน้ำแล้วบ่เป็นน้ำนะ
เอาไหมเฮ็ดได้ก็หัวก่อน
กินน้ำบ่
เอาไหม
ฮะ
เฮ็ดได้ก็หัวก่อนนี่นะเย็นน้ำ
ยี
พอพอ
คือเป็นจังซี่วะ
ไอ้ที่เจ้าทั้งปากครับ
เพิ่นกำลังค้นอยู่พี่น้อง แดดแห้งๆพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดฮ้อนแดด ฮ้อนอยู่บ่พอน้องกอน
บ่
บ่ฮ้อน โอ้ เจ้าเป็นคนอยู่บ่
ขึ้นไปอยู่เทิงภูบ่ได้อาบน้ำสามมื้อผ่านมาแล้ว
ฮ่าฮ่าโอ้ยบัดสิว่าเบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นน่ะบ่ได้อาบน้ำสามมื้อน่ะ <laughs>
ผ่านมาแล้ว
บ่แม่นในปัจจุบันบ่
บ่ ไปเตะเข้าอยู่บ้านแม่ก่อน
ยันว่าอยู่ ยันว่าปัจจุบัน แต่เขาอดีตผ่านมาบ่
อืม ขึ้นอยู่เทิงภู หาน้ำสิอาบก็บ่มีหาน้ำใช้ก็บ่มี
เฮ็ดอะไรบ่อาบบ่กินอีกบ่ใส่อีก
มีน้ำสองจุกจำ
อืม
อยู่เทิงชามมื้อน้ำก็ประหยัดใช้
มีน้ำสองตุกซ้ำนี่ อ่าโถ่ ตอนนั้นบ่ไม้บ่ทันไปน้ำดอกตอนนั้นเนาะ บ่ไม้เกิดยังบ่ทัน <laughs> เอาเนาะพี่น้องเดี๋ยว เฮาก็สิเฮ็ดซอยเพิ่นเนาะพี่น้อง อะไร เออ เอาพี่น้องตอนนี้เฮากำลังอยู่อยู่รอไปพี่น้องอยู่รอรถเข็น นี่บ่ บ่นั่นเนี่ยว่ากูได้อะไร
ทีมงานของพวกเรามื้อนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาฮอด
บูปลาบูดงมากพี่น้อง
คุ้มใจจอง
ไม่ใช่เนาะหมองคนใช่จ่อ
ป้ากับป้าหมดสมในความ
<laughs> คนแล้วเลย
นี่ไส
ไม่ยะ
เราว่าเราคนแล้ว
เอาเด้อพี่น้อง ว่าสิมาเตะใช้จอมคือหาบ่เห็นเนาะบัดนี้
หาใช่จองแสดงว่าเขาตัวเอานี่นะ
เออ
เดี๋ยวเสียมมา
เอาล่ะพี่น้องตอนนี้แล้วแล้วพี่น้องนี่ นี่คือกระดานไพ่เนาะ นี่ก็เสียบแบตแหละพี่น้อง ลองเปิดไฟเบิ่ง โอ้ อยู่เถียงนาพี่น้องนี่หุ่งแล้วพี่น้อง โอ้ ได้เรื่องพี่น้องได้เรื่อง อยู่เถียงไร่เถียงนามาพี่น้องเถียงไร่เถียงนาโอ้ยมีแต่เป็ดแต่ห่าน แน่พุ่น เป็ดห่างมันตัวใหญ่
เอาสองมา
แต่พ่อมันก็มาได้ใช้แล้วพี่น้อง โอ้เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ภารกิจของBaoMaiดึงไฟลงหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอขอบใจสบายดี